มีร้านกาแฟเล็กๆร้านหนึ่ง ตั้งอยู่บนจุดห่างไกลผู้คนมากที่สุดจุดหนึ่งก็ว่าได้ และความกระหายกาแฟ ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของบทสนทนา และใครจะรู้ว่าบทสนทนาเพียงไม่กี่นาทีต่อนับจากนี้ จะสามารถทำให้ผมได้เข้าถึง ความสวยงามของดอยโฆ๊ะผะโด๊ะแห่งนี้ได้มากขึ้น
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะหรอกครับ
นักท่องเที่ยวเยอะเป็นเสาร์อาทิตย์อะค่ะ
อ๋อ
วันธรรมดาไม่ค่อยมี
ไปทางนี้ต่อไปไปไปไหนอะครับ
ไปอมก๋อยค่ะ
อ๋อไปเอาอมก๋อยได้เลยเหรอ
ได้ค่ะ ไปแม่ตื่นนะคะ แม่ตื่นแล้วก็เข้าอมก๋อย
อ๋อ
ค่ะ จะไปทางโน้นเหรอคะ
อ๋อไม่มีเวลาเดี๋ยวจะกลับ <laughs> เมื่อกี้ขี่เขาไปดูเฉยๆครับ
อืม
แต่ว่าทางหลังจากนี้ก็คือจะเป็นทางดินหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องรออีกสองสามปีค่ะ เห็นว่างบมาแล้วเหลือต้องทำถนน
อ๋อแต่ดูก็เมื่อกี้ผมไปถึงยอดตรงนู้น
ค่ะ
เห็นทางมันก็เกต เกตทางเกตอะไรแล้วนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมว่าก็ดีแล้วนะผมว่าไปได้อยู่ เพราะว่าด้านล่างยังมีหมู่บ้านอีกใช่ไหมครับ
มีค่ะ ทางมันเป็นทางดินแต่ว่าเขาปรับแล้วทางถนนที่มันชันๆไม่ค่อยมีค่ะ
ครับ นั่นแหละขี่ขึ้นไปเมื่อกี้ไปถึงยอดเขาก็เห็นโอ้ทางปรับแล้ว
ค่ะ
เพราะปกติชาวบ้านก็ใช้ใช้ใช้เส้นนี้ ไปมาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ค่ะ ใส่น้ำผึ้งไหมคะ
ใส่นิดนึงครับ
ใส่นิดหน่อยนะคะ
ครับ
ผมมัวเพลิดเพลินอยู่กับความสวยงามของสถานที่
ต้องหวานหน่อย
จนลืมอ่านสถานการณ์ของคู่สนทนาที่อยู่ตรง
จะเป็นน้ำตาลคอฟฟี่เมทไหมคะ
อ่าไม่เอาครับไม่เอา
หน้า
นะ
ไม่เอา Coffee Mate ใส่น้ำผึ้งอย่างเดียวครับพอ
น้ำผึ้งเปิดไม่ได้ค่ะ
ได้ไหมมาเดี๋ยวผมเปิดให้
สัญชาตญาณของความรู้สึกผิดจึงสั่งให้ผมรีบยื่นมือเข้าช่วยเหลือ
อืม โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ถ้ามาเสาร์อาทิตย์นี้จะเจอเพื่อนเยอะหน่อย ธรรมดาไม่เจอค่ะ
<laughs> ได้ผมชอบเงียบๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับก็เลยเลือกมาวัดธรรมดา หมู่บ้านใกล้ๆนี่ก็คือต้องผ่านทางเส้นนู้นอย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ ตามถนนก็มีหมู่บ้านเรื่อยๆ แต่ว่าต้องไปต้องเข้าไปอีกนิดนึงนิดนึงเหมือนข้างล่างนะคะ
อ๋อ ครับ แต่ผมว่าทางเข้ามาเนี่ยชัน
ใช่ค่ะ
ชันมากชันและยาวด้วย <laughs> เจอไปสองสามเนินได้โอ้โห
แต่ว่าทางที่มามาเปเปอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่
เป็น
แต่ว่ามันเป็นทางปูนก็
ทางที่แบบ เขาทำเอง ชาวบ้านทำกันเองแต่ว่างบ
บทสนทนาในจุดนี้สามารถ
มาจากวัด
อ๋อ
ทำให้ผมรู้สึกทึ่งได้มากเลยทีเดียว เพราะถนนที่มีระยะทางยาวร่วม สิบสอง กิโลเมตร บนภูมิประเทศที่คดเคี้ยวและลาดชัน ล้วนมาจากเงินบริจาค
อ๋องบมาจากวัดก็คือหมายถึงมีคนมาทำบุญแล้วก็ใช้งบตรงนี้ไปทำสร้าง
และความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน
ใช่น่าจะใช่ค่ะ
ถนนเข้ามา
วัดข้างล่างโน่นน่ะนะคะ
อ๋อวัดข้างล่างนะครับ
ที่ใช่ค่ะ เลี้ยวเข้ามาจากถนนใหญ่อะค่ะ
ครับ
ได้ละค่ะ
อ้าวขอบคุณครับ ไร่กาแฟนี่ไปปลูกกันตรงไหนครับ
ในแถวข้างล่างหมู่บ้านนะคะ
อ๋อต้องลงไปทางด้านนู้นเนาะ
อันนี้ หลังบ้านก็มีนะคะต้นกาแฟค่ะ
ครับ อันนี้คือปลูกเองใช่ไหมครับเนี่ย
ช่วงนี้ไปช่วยใช่ค่ะ
กาแฟในมือผมส่งกลิ่นหอมคละคลุ้งและมีรสชาติเข้มข้น ชาติหวานอ่อนๆและกลิ่นหอมของน้ำผึ้ง
อืม
อบอวลอยู่ในกระพุ้งแก้ม หากเพื่อนๆมีความรักในการดื่มกาแฟ การได้ดื่มกาแฟพร้อมกับสถานที่สวยๆแบบนี้ มันจะสามารถสร้างความสุขให้กับเพื่อนๆอย่างที่ผมเป็นแน่นอนครับ
กลางคืนนี้เงียบมาก <laughs> แต่ก็เงียบไม่น่ากลัวนะมันมีแบบเสียงแมลงเสียงอะไร นอนหลับสบายครับ เคยไปนอนบางที่มันมันเงียบจนน่ากลัวมันไม่มีเสียงแมลงไม่มีเสียงอะไรเลย
ค่ะ
<laughs> อย่างนั้นนะครับน่ากลัว อืม ที่นี่ใช้วิทยุ
ใช่ค่ะ
ติดต่อกันเหรอครับ
เวลาช้างผ่านไปผ่านมาค่ะ
อ๋อใช่เพราะว่าทางเข้าเห็นมีให้ระวังช้าง
ใช่ค่ะมันเดินตามถนนนี่เลยค่ะ อืม
แม้ว่าบทสนทนาจะสิ้นสุดลง หากแต่บทสนทนาสั้นๆนี้ กลับทำให้ผมได้ค้นพบเรื่องราว ว่าดอยโฆ๊ะผะโด๊ะ เป็นสถานที่ที่มีมุมที่สวยงามมากกว่าเพียงแค่ตาเห็น การพูดคุยที่อาจจะดูไม่ได้สลักสำคัญอะไร แต่กลับแฝงไว้ด้วยเรื่องราวและประสบการณ์อันมากมาย เป็นเสมือนหนึ่งขุมทรัพย์ รอคอยอย่างสงบนิ่ง อยู่กับความสวยงามของสถานที่แห่งนั้น รอคอยว่าสักวันจะมีคนเปิดออกมาอ่าน และยิ้มตามไปกับเรื่องราวที่ถูกเก็บซ่อนอยู่ภายใน ขอให้มีความสุขกับการเดินทางและการท่องเที่ยว